โปรดให้น้องพิจารณา ผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชามญชุ์ สินชัย อยู่ป .5/1 วันนี้เราจะมาทำการผันกลับได้กับผันกลับไม่ได้ค่ะ กิจกรรมตัวอย่างก็คือนะคะ อันแรกก็ต้องเป็นอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์การผันกลับได้ก็คือ นี่ค่ะ มีที่ทำน้ำแข็งกับน้ำ อุปกรณ์การผันกลับไม่ได้นะคะ ก็มีถ้วยไข่ค่ะ มาเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ ผันกลับไม่ได้ก่อนเนาะ เริ่มจากการตอกไข่ใส่ในถ้วยก่อนเลย แล้วพอเราตอกไข่เสร็จก็รอให้น้ำมันมันร้อนค่ะ แต่อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ทอดเองได้ค่ะ เพราะตอนนี้เรายังอยู่ป .5 อยู่ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ต่อไปก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ อยู่ไกลๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะกระเด็น พอทอดไข่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบ
จากผลสรุปการผันกลับไม่ได้นะคะ หน้าตาของตอนที่มันยัง ไม่สุกอยู่นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่หน้าตาของมันที่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้ เราจะมาสรุปกันสั้นๆนะคะ แล้วค่อยไปสรุปท้ายคลิป ต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมที่2นะคะ ก็คือการผันกลับได้ค่ะ เราก็จะทำน้ำแข็งให้ละลายค่ะ ตอนนี้มันก็ละลายแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา เทน้ำแข็งที่ละลายนะคะ ใส่ที่ทำน้ำแข็ง เพราะว่าน้ำแข็งที่ละลายแล้วจะกลายเป็นน้ำที่เราดื่มได้ค่ะ แบบเทเลย เทเต็มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่ะ แต่เราจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เราจะตัดคลิปไปตอนที่มันแข็งค่ะ ตอนนี้ก็มันแข็งแล้วนะคะ ตอนนี้มันแข็งแล้ว แล้วก็มาสรุปได้ว่าจากการทำน้ำแข็งที่ละลายแล้วเราสามารถทำให้มันเป็นน้ำแข็งได้อีก เพราะถ้าเรามีเครื่องทำน้ำแข็งเราก็สามารถมีน้ำแข็งได้ และน้ำแข็งก็เอาไว้กินกับน้ำ ดูจากผลนะคะ น้ำแข็งที่ละลาย สามารถกลับเป็นน้ำแข็งได้ค่ะ เพราะว่า น้ำแข็งที่มันละลายนะคะ จะเป็นน้ำแข็งที่กลายเป็นน้ำเรียบร้อยนะคะพอมันกลายเป็นน้ำเราก็สามารถเอาที่ทำน้ำแข็งมาตั้ง แล้วก็เอาน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะคะ เทไปเลย พอเทเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ แค่นี้เราก็สรุปได้แล้วว่า น้ำแข็งสามารถผันกลับได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปท้ายคลิปนะคะ สรุปท้ายคลิปได้ว่าจากการผันกลับไม่ได้นะคะ จากที่มันไม่สุกกลายเป็นสุก มันก็จะสามารถ ไปได้ค่ะ แต่ว่าตอนที่มันสุกแล้วมันไม่สามารถจะกลับเป็นดิบได้ค่ะ ไข่นั้นน่ะมันสุกแล้ว แต่เราไม่สามารถจะผันกลับให้มันดิบได้เหมือนเดิม เพราะจากการที่มันสุกเราไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะ ตอนที่มันยังเป็นเหมือนเดิมมันจะเป็นแบบน้ำๆก่อน แต่น้ำที่มันยืดๆแต่พอเอามาทอดแล้วมันก็จะกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปของการผันกลับได้ค่ะ การผันกลับได้นะคะ ก็จะมีที่ทำน้ำแข็งด้วย และเราก็จะมาทำนะคะ ก็ดูได้จาก ตอนกลางคลิปเลยค่ะ พอมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถทำให้มันเป็นน้ำได้ค่ะ โดยการทำให้มันเป็นน้ำก็รอให้มันละลาย หรือว่าเอาพวกสิ่งของอะไรที่มันร้อนๆให้มันละลายค่ะ หรือเอาไปต้มอะไรแบบนี้ แล้วพอเราต้มเสร็จแล้วก็เอามาใส่กลวยนะคะ ก็เห็นได้ว่ามันสามารถผันกลับได้ค่ะ แค่เอาไปแช่ในตู้เย็น ให้ความเย็นกับมัน มันก็แข็งแล้วค่ะ มันก็กลายเป็นน้ำแข็งได้แล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ